ทรัพย์เข้าใหม่ที่ดินพร้อมอาหารคาเฟ่และบ้านหลังใหญ่ติดสี่แยกบายพาสแสงดาว ราคาเพียง สิบแปด ล้านบาท ภายในมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะที่ดินค่ะจะอยู่ที่
ขนาดที่ดิน
หนึ่งงาน เก้าสิบ ตารางวาพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่
มีพื้น
สี่ร้อย ตารางเมตรค่ะที่ดินของแปลงนี้นะคะ
จุดเด่น
ก็คือได้ทั้งบ้านพักอาศัยและร้านอาหารคาเฟ่ในที่ดินแปลงเดียวกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่บ้านพักอาศัยเลยค่ะ เป็นอาคารสูง สอง ชั้น ทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ และยังมีห้องใต้ดินขนาดใหญ่ ปูพื้นกระเบื้องอย่างดี ใช้เป็นห้องเก็บของได้ ในความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนค่ะ และในส่วนธุรกิจร้านอาหารคาเฟ่นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ระเบียงค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง สิบ คันเลยค่ะ และมีอุปกรณ์ทำธุรกิจให้บางส่วนนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทำธุรกิจร้านอาหาร โชว์รูมรถ หรือสำนักงานค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะ พร้อมดำเนินธุรกิจต่อได้ทันทีค่ะ ทำเลดีค่ะ อยู่ใกล้แยกแสงดาวบายพาส ต่อยอดที่ดินแปลงนี้นะคะ ได้หลากหลายตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ ทั้งบ้านและร้านอาหารนะคะ สภาพดีมากค่ะ พื้นที่รวมกันทั้งหมดนะคะ ประมาณถึง สี่ร้อย ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ มีสถานที่ใกล้เคียงนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแยกบายพาสแสงดาว ห่างจากสะพานแม่น้ำน่านประมาณ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ เซ็นทรัลพิษณุโลก โรงเรียนวัดแสงดาว และสนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ
และ
ที่สนใจที่ดินแปลงนี้ค่ะ หรือต้องการฝากขายอสังหาริมทรัพย์ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ Official at ERA พิษณุโลก มีแอดด้วยนะคะ และใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ